เจอคลิปนี้ในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอขอให้มีความสุขสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่แนด้อมกับชาวธาตุดินนะคะในหัวข้อที่ว่าหลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันเขารู้สึกกับเราอย่างไรเขาคิดอะไรเขารู้สึกยังไงแหมไม่ได้คุยกับเราเลยนะคะมีพลังงานอะไรในใจเขาที่รู้สึกคิดถึงโหยหาเราหรือเปล่าก่อนที่จะไปรู้อะเราอะ พอไม่ได้คุยกับเขาว่าเราเป็นยังไงฮะชาวทวดดินประกอบไปด้วยค่ะคนที่อยู่ในราศีมังกรราศีพฤษภและก็ราศีกันเนาะชาวลัคนามังกรชาวลัคนาพฤษภลัคนากาันฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกันนะก่อนจะไปรู้เขา,าใจเราก็ปั่นป่วนหรือเปล่าเออขอดูพลังงานหน่อยสิคะว่าเมื่อคุณไม่ได้คุยกับเขาอ่ะตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกอย่างไรขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะคะโชคชะตาชี้นําทางหน่อยนะคะคนรักของคุณราศีอะไร แล้วเขาจะคิดอะไรอยู่ขอให้พลังงานนั้นตรงกับแรนดอมนี้นะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วัสนาอ m a เมซิ่งทาโรนะคะเราไปดูประตูดวงนะคะไขปริศนากันดีกว่าอยากรู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณแล้วเขาคิดยังไงแล้วตัวคุณล่ะคะพลังงานของคุณโอ้โห คุณก็หวั่นไหวหงุดหงิดงุดงนง่านโอ้ยไม่เป็นไม่ไม่มีสมาธิในการทำงานเลยย้ำคิดย้ำทำคิดถึงเขาเอาเบอร์เอาเมอือ,ามอถือขึ้นมาจ้องมังแหละดูโซเชียลมังแหละเขาส่องเราไหมเขาไลน่หาเราไหมตัวคุณก็วุ่นวายหัวใจเอาเรื่องเอาชัยอยู่เหมือนกันคุณก็รออยู่ว่าเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่จริงๆแล้วคุณไม่ได้อยากเลิก การไม่ได้คุยกันแบบนี้ตัวคุณไม่ได้อยากเลิกแล้วมันก็เป็นมันมันเหมือนคุณกําลังประชดนะคะตำแหน่งนี้มันเหมือนคุณกําลังประชดสิ่งที่เขาทําให้คุณเสียใจก็ได้หรือว่าน้อยใจใดๆก็ตามหรืออุปสรรคเกิดขึ้นนิสัยของเขาเขาคุณต้องการแค่ประชดนะคะแต่การประชดนี้ถามว่าคุณเจ็บไหมคุณก็เจ็บเพราะว่าคุณก็คิดถึงเขาแล้วก็ย้ําความรู้สึกอยู่กับแบบเออเขาทําอะไรอยู่นูน่นนี่นั่นเขาจะคิดยังไง คุณไม่ได้อยากเลิกและถ้าเป็นไปได้คุณก็อยากเป็นฝ่ายคุยก่อนแต่คุณก็อยากจะดัดนิสัยเขาหรือว่าอยากให้เขารู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันเจ็บปวดนะมันไม่ดีอย่างมันไม่ดีต่อใจของคุณอย่างไรอืมไปค่ะแล้วเขาจะรู้ตัวไหมเนี่ยอะขอให้สามใบนี้ได้เป็นคีย์เวิร์ดสำคัญเนาะแฟนของคุณนะคะอาจจะอยู่ในกลุ่มของพลังงานเม็สิ่งธนูนะคะ มีเมธมีสิงห์มีธนูนะเป็นพลังงานเมธสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีพลังงานของอเดี๋ยวก็กลับมานะเหมือนเด็กๆกับผู้คุณทะเลาะก,กันด้วยเรื่องแบบแบบบางครั้งก็ดูแบบง้องแง้งกันเนาะมีพลังงานของเมธสิงห์ธนูเข้ามาแล้วมีเมถุนตุลกลุ่มเข้ามาด้วยอ่ามี เมสิงธนูกับเมถุนตุลกุมเข้ามาในพลังงานนี้แต่ไพ่ไปในทิศทางที่ดีนะคะไพ่ไปในตำแหน่งของ The Sun ไปตำแหน่งของเดอะเล e r เชื่อว่าเขาน่าจะพูดคุยกับคุณเขาก็รอบางสิ่งบางอย่างรอข่าวสารรอสิกแนวรอดูสถานการณ์3มวันนี้ ภายใน3าวันนี้หรือภายใน3ามสัปดาห์นี้หรืออาจจะเป็นช่วงเดือนสมหรืออาจอีก3ามเดือนใ,นใดๆก็ตามมันอาจจะมีการถ้าคุณทะเลาะกันแล้วมีเกณฑ์ว่าอยู่คนละทิศลัทางเขาอาจจะมาหาคุณเลยก็ได้นะอืมแต่ถ้าคุณอยู่ในชายคาเดียวกันเดี๋ยวก,ก็ได้คุยกันละรลาคะไม่นานไม่นานนี้หรอกใครก็ตามที่มาเจอแรนดอมนี้นะคะก็ปาถนาให้ดวงสมพงษ์มากที่สุดนะแล้วก็เหมาะเจาะกับช่วงของเวลาที่เราได้พยากรณ์กันไปแต่อย่างที่บอกค่ะการเปิดประตูดวงด้วยคลิปแรนดอมแบบเนี้ย มันหมายถึงว่ามันเป็นภาพรวมเนาะก็ปรารถนาเนาะว่าให้ทุกอย่างกลับมาคืนดีเพราะไพ่ไปในทิศทางที่ดีจริงๆนะคะแล้วเขาก็อยากจะกลับมาคุยด้วยนะทีนี้เราไปสู่บรรทัดที่สองกันเหมือนเดิมนะคะว่าพลังงานนี้นะคะ แรนดอมนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณตลอดทั้งคลิปหรืออาจจะเป็นบางช่วงบางตอนนะคะที่ตรงมากๆเลยหรือได้แง่คิดกลับไปบางคนนะคะก็อาจจะเข้ามาฟังเพื่อความสุขหรือว่าอยู่เป็นเพื่อนกันยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงานนี้ไปพร้อมๆกันนะคะทีนี้พอเรามาถึงในตำแหน่งของการที่ เขาอยากจะกลับมางอแล้วคือคีย์เวิร์ดเนี่ยกลับมางออ้อเดี๋ยวก่อนนะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของย้ําก่อนนะเมษสิงธนูนะคะแล้วก็มีความเป็นพลังงานของ เลเวอร์ over, นะก็คือเมถุนตุนกลุ่มลืมบอกนะคะว่าตรงราศีถือว่าใช้ได้ถ้ามีพลังงานของนักสัตนะคะจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มปีวอกปีระกาขานเถาะจอชวดนะคะตรงราศีใช้ได้ตรงนักสัตใช้ได้แต่ถ้าตรงทั้งราศีนักชาอ่านักสัตเนี่ยนะคะแหมเริ่มเริ่มลิ้นพันแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ชัดเจนเป็นเขาและเธอคนนั้นเหมือนกัน เหมือนการดูดวงไปแล้วเนาะทีนี้ทีนี้มันมีไพ่ในตำแหน่งที่สำคัญกับตัวเลขคือมันมีพลังงานของอ,อังคารเข้ามามันมีพลังงานของมีนาคมเข้ามามีพลังงานของเลข3ซึ่งเลข3เนี้ยอาจจะเป็นพลังงานวันเดือนปีเกิดเขาเป็นจำนวนวันที่เราไม่ได้คุยกันเป็นตัวเลขที่มีอิทธิพลสำคัญอาจจะเป็นวันที่เขาสารภาพรักเป็นวันที่เขาบอกรักเป็นวันที่เรามีปัญหา เป็นช่วงเวลาจํานวนวันที่เราไม่ได้คุยกันหรือว่านานแล้วมันมีเลขสามเข้ามาและเลขสามเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนอความสัมพันธ์ที่เกี่ยวเนื่องกันเลขวันสําคัญระหว่างคุณกับเขาหรือเกี่ยวกับเขาอาจจะเป็นสตัวหลังรถเบอร์มือถือเลขที่บ้านเลขที่คอนโดชั้นที่พักอาศัยเลขลงท้ายอายุ หรือว่าเป็นจํานวนปีการคบหาในเวลานี้ของคุณอาจจะคบกันมา3ปีแล้วก็ได้นะคะแต่ถ้าถ้าเข้าเกณฑ์นี้มันจะเข้าสู่ปีอาถรนของพลังงานนะดังนั้นต้องประคับประคองความสัมพันธ์เดเลเบอร์มาแล้วมีเทวดาถือดาบนะคะมีเทวดามีเทวทูถือดาบนั่นหมายความว่าความรักของคุณจะต้องมีต้องจับมือกันให้แน่นนะคะเดี๋ยวอาจจะมีเกณฑ์พลังงานที่เป็นอุปสรรคเข้ามา วัดความแข็งแรงของหัวใจคุณเรื่อยๆนะคะเขาเรียกว่าอุปสรรคทางความรักเนี่ยเรื่อยๆในช่วงนี้นะคะแต่มันมีไพ่เดอะซันประกบเนี่ยเ <ๆ S 1> ชื่อว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีเกณฑ์เลิกกันแต่เรามาะระวังอารมณ์ความใจร้อนระหว่างกันและกันแล้วกันเนาะนะคะอ่ะขอดูหน่อยนะคะว่าเขารักคุณไหมโอ้โหรักสิมีอะไรก็ให้คุณนี่แหละนะคะโอ้โหหนึ่งเหรียญหนึ่งมเท้า รักรักคุณมากแต่เขาก็รักตัวเองด้วยแต่ว่าเขามีอะไรเขาก็ให้คุณทั้งหมดนี่แหละเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นบางอย่างมาเมื่อมนเป็นเรื่องส่วนตัวเขาก็ไม่ได้อยากที่จะอบอกกับคุณทุกเรื่องเช่นบางทีงานมันเครียดเขาก็ขี้เกียจอธิบายหรือว่ากระเป๋าตังเขาเก็บมือถือเขาเก็บแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขามีคนอื่นเนาะเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนกับมันมีงานต้องตัวติดกับมือถือตลอดต้องกระเป๋าสตางค์ก็ ใส่คากางเกงไว้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ตัวเดิมอีกอะใส่เหมือนคนใส่ยีนตัวเดิมหรือใส่กางเกงทํางานว่าเออต้องใส่แล้วต้องใส่ตัวเดิมหรือว่าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยกระเป๋าตังคุณยังไม่วางแหม่แล้วคุณก็วางอยู่ไว้ในกระเป๋าสะพายคือมันเป็นพลังงานว่าของอะไรที่เป็นของส่วนตัวซึ่งกันและการเนี่ยเรามัดระวังที่มันจะมีปัญหา นะคะว่าเออทำไมเขาเก็บทำไมเขาไม่แชร์อะไรแบบนี้ต้องระวังด้วยจริงๆแล้วถ้าถามว่าพลังงานเนี่ยมันมีความชัดเจนด้านความรักไหมคือเขามีอะไรเขาให้คุณเป็นหนึ่งค่ะนะคะคุณมีปัญหาคุณมีอุปสรรคอะไรเขาเต็มที่กับคุณเสมอแล้วเขาก็ยังให้คุณเป็นหนึ่งเป็นเป็นเป็นควีนออฟคัพในตำแหน่งของดวงความรักที่ยอดเยี่ยมนะคะเขายังไม่ได้แปรเปลี่ยนเลยเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยเขาอาจจะไม่มีเวลาใส่ใจคุณและบางอย่างเรื่องส่วนตัว กิจกรรมที่เขาอยากทำกับเพื่อนบ้างนะคะไปเที่ยวบ้างหรือการที่เขาจะเม้มเงินหรือเก็บเงินบ้างเขาจะเป็นเขาจะมีเรื่องราวที่เป็นส่วนตัวของเขาเยอะจนคุณอาจจะรู้สึกกังวลใจแล้วก็น้อยใจเป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะถ้าถามว่ารักไหมเขารักคุณมากค่ะ Queen o ค Cup คือรักแหละเป็นห่วงคุณในหลายๆเรื่องนะคะมีมีคุณอยากได้อะไรก็พยายามเก็บเงินซื้อให้นะคะจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับฐานดวงคู่แต่ละคนแต่ว่ามองแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ ความรักว่า,าจะมีการนอกใจนะคะเป็นพลังงานที่ดีนะไพ่ต่อมาค่ะไพ่เดทประกบติดกับสามเหรียญโอเคมีความน้อยใจเรื่องของความสัมพันธ์นะคะน่าคุณทั้งคู่เนี่ยน่าจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันหรือว่า,าการพูดคุยกันที่ไม่ตรงไม่เข้าใจกันเช่นคุณอาจจะพิมพ์ข้อความไปเหมือนงอนแต่เขาอ่านแล้วเขาก็เหมือนอารมณ์ปกติก็เขาอารมณ์ปกติเขาไม่รู้ว่าคุณงอนอยู่ เพราะว่าการพิมพ์ตัวหนังสือมันไม่ได้บ่งบอกอารมณ์นอกจากคุณจะส่งสติ๊กเกอร์โมโหโกโรธาไปเลยะเขารู้แล้วว่าโกรธโกรธอะไรแต่เขาก็ไม่รู้อีกโกรธอะไรดังนั้นการติดต่อเชื่อมโยงผ่านโซเชียลการพิมพ์นะคะหรือแม้กระทั่งคุยต่อหน้าเนี่ยคุณทั้งคู่ยังหาเรื่องทะเลาะกันได้เลยนะคะ บางครั้งแล้วเรื่องก็ไม่เป็นเรื่องด้วยนะขี้หมูขี้หมาก็ทะเลาะกันได้ดังนั้นต้องเรามาระวังเรื่องของการทะเลาะแบบที่แบบว่าบางครั้งเนี่ยมาไม่ควรจะชวนกันทะเลาะเลยนะคะแล้วอยากจะบอกว่าพื้นที่ส่วนตัวต่อให้เราเป็นคู่กันเนี่ยการมีพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันเนี่ยมาถือว่าเป็นมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะก็ขึ้นอยู่กับการตกลงที่จะคบกันแบบไหนบางคนคบกันแชร์ทุกอย่างเลยนะคะก็ราบรื่นบางคน คบกันแต่แยกกระเป๋าเลยแยกอะไรที่เป็นของส่วนตัวไม่แตะต้องก็คบกันราบรื่นก็มีดังนั้นอยู่ที่คุณตกลงกันนะความรักยังอยู่ในเกณฑ์ไปต่อค่ะ ใช้เวลาสักหน่อยนะคะเขาก็เสียใจเหมือนกันเนาะที่ไม่ได้คุยกับคุณไม่ได้หันหน้าคุยกันไม่ได้ชื่นมืนไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันหรือคุยกันน้อยลงหรือถามคำตอบคำาตัวเขาก็เสียใจนะแต่เขาก็ไม่รู้เขาจะต้องปรับตัวแบบไหนเพราะว่าเขาก็ทําเต็มที่แล้วเขาก็คิดในมุมของเขาอะนะคะแต่เอาเป็นว่าเขาจะปรับแล้วกันเขาจะปรับเพิ่มเติมเพราะว่าใจเขาเนี่ยตอนนี้มีพลังงานที่มันก็ไม่เป็นสุขเนาะบางครั้งก็รู้สึก ไม่มีพลังงานชีวิตอะคะ่ะเพราะมีการทะเลาะกับคุณอยู่เจตนาของเขาคือยังรักคุณอยู่ด้วยดังนั้นการทะเลาะกันก็เหมือนไฟเผาใจอะคะ่ะมันผ่านหัวใจไปหมดเลยแล้วก็ทําให้เขาเนี่ยลดทอนการทํางานลงไปนะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมางอค่ะเพราะเขาตั้งใจอยู่แล้วนะ เดี๋ยวขอไปเช็คภาพความรู้สึกหน่อยเราจะใช้ภาพนี้เป็นตัวแทนภาพที่อยู่ในหัวของเขานะคะขอใโชคชะตาฉายภาพที่อยู่ในหัวของเขาที่เขารู้สึกต่อเราหน่อยค่ะเป็นอูรีเทิร์นค่ะ and all family returns นะคะน่าจะเป็นพลังงานที่เดี๋ยวเขาก็กลับมา return ความสัมพันธ์หรือพูดง่ายๆก็คือกลับมางอ้อกลับมาขอคืนดีกลับมาพูดคุยนะคะเพราะว่าเรามากันขนาดนี้แล้วเส้นทางความรักของคุณเนี่ยบางคู่ก็คบกันมาเนี่ยนะเอาจริงๆพลังงานก็3ปีขึ้นเนาะบางคนก็คบกันนานพอสมควรละอืมทีนี้ ขอดูตัวที่ชัดเจนเกี่ยวกับว่าพอเขาไม่คุยกับเราเขาก็เศร้าเนาะขอดูตัวคุณหน่อยนะคะว่าตัวคุณอะไม่คุยกับเขาคุณก็เศร้านะแต่ขอดูพลังงานของคุณเปรียบเทียบกับพลังงานของเขานะพลังงานในตัวคุณไม่ได้อยากเลิกเขาก็ไม่ได้อยากเลิกเดี๋ยวเขาจะมางอ้อคุณก็รอให้เขาง้ออยู่นะคะแล้วเพื่อปรับความเข้าใจแล้วตอนนี้คุณคิดถึงเขามากไหมโอ้โห หนาวเหน็บเลยอะตอนนี้คุณคิดถึงเขาทุกเรื่องเป็นห่วงเขาทุกเรื่องไม่คุยกันแต่ใจก็โหยหานะคะบางครั้งคุณก็ส่องเขาหรือว่ามองหรือว่าติดตามข่าวจากบุคคลรอบข้างเนาะคุณคุณไม่ได้โกรธมากมายหรอกแต่คุณแค่ประชดแหละอือขอแค่เขากลับมาพูดคุยนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจคุณพร้อมที่จะ ใจเบาแล้วก็ใจเย็นอยู่แล้วมันไม่มีคำว่าให้อภัยมากมายขนาดนั้นนะมันเป็นเหมือนเรื่องของความไม่เข้าใจของคนคู่กันนี้มากกว่าจึงเป็นพลังงานนี้ค่ะมีเกณฑ์นะคะว่าถ้าตามหัวข้อคือหลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันเขารู้สึกอย่างไรต้องตอบตามนี้เลยนะคะเขาก็คุ้นคลดตแล้วเขาก็พยายามที่จะรอจังหวะนะคะจังหวะที่ดีที่จะมาง้อคุณนะ เขายังรักคุณอยู่ไหมมีพลังงานของความรักเหมือนเดิมนะคะแต่เขาปรารถนาความเป็นส่วนตัวมากขึ้นซึ่งในความเป็นส่วนตัวนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะมีคนอื่นนะคะบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกแบบว่าไม่อยากเล่าเรื่องที่มันไม่สบายใจในหลายๆเรื่องหรือจะทําให้คุณคิดมากกังวลใจขนาดเขาปวดท้องหรือเจ็บปวดหรือปวดหัวเขายังไม่อยากจะบอกคุณเลย เพราะเขาไม่อยากให้คุณไม่สบายใจนะคะนั่นคือฐานของความรักที่ดีนะคะเขาอาจจะพูดความจริงทั้งหมดแต่มันพูดออกมาคือเขาอาจจะพูดความจริงแต่พูดไม่หมดเพราะว่าไม่อยากให้คุณคิดมากแล้วก็กังวลใจสถานการณ์ทิศทางยังไปในทิศทางที่ดีพลังงานบุคคลที่สามไม่ได้มีโดดเด่นในพลังงานดวงของคุณนะคะใจของคุณทั้งคู่ยังพร้อมที่จะรักกันเหมือนเดิมถือว่าเป็นพลังงานที่ดีค่ะเป็นกําลังใจให้นะหวังว่าเอา่อ หัวข้อนี้จะให้คุณใจเบาลงแล้วก็ทำให้คุณใจเย็นลงแล้วก็น่าจะเป็นพลังงานที่ทำให้หันหน้ากลับเข้ามาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเชื่อว่าพลังงานนี้ดึงดูดคุณมาด้วยโชคชะตาปาถนาให้คุณเป็นกำลังใจให้แล้วก็ปาถนาให้คุณคืนดีสามารถซับพอร์ตหรือสนับสนุนได้ด้วยการกดปุ่มซุปเปอร์แทงปุ่มขอบคุณนะคะที่ทาง youtube จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาช่องหรือแบ่งปานใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้หรือแชร์ออกไปเป็น การเปิดประตูดวงนะคะปลดล็อกตัวเองลองแชร์ดูค่ะบางทีจะมีหลายๆคู่หลายๆคนที่เขาอึมครึมแบบนี้ด้วยความมีอีโก้ของตัวเองด้วยความมองว่าตัวเองเนี่ยไม่ไม่หักแล้วไม่ยอมงออะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าหันกลับมาพูดคุยกันได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเกมนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะหน้าจะมีกลับมาคุยกันในเร็วๆนี้นะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ